มาที่ข่าวของคนในวงการบันเทิงกันบ้างนะคะเริ่มต้นจากสาวสวยคนนี้แซ่บมาก ล่าสุดนะคะเธอไปแซ่บถึงไกลมากเลยต่างแดนเลยจากยุโรปส่งภาพสวยๆปัวๆมาให้เราดูกันนะคะสำหรับสาวกวางวันปิยะ หรือว่ากวางเดอะเฟซนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะใครที่ได้ติดตามนะคะจะเห็นเลยว่าโอ้โหคนนี้เนี่ยไม่ธรรมดาด้วยความที่ feel แบบเป็นนาง เรียกได้ว่าเป็นนางแบบอยู่แล้ว
ใช
แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงเป็นนางแบบนะคะแต่ว่าความสวยความแซ่บเนี่ยก็ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะภาพที่เห็นเนี่ยว่าเป็นทริปเที่ยวต่างประเทศของเธอนะคะสำหรับกวางนะคะ
่ อืม
happy มากๆเลยหลังจากที่บินลัดฟ้านะคะไปกับหนุ่มหล่อนะคะไฮโซเฮาส์ค่ะแถมยังมีภาพไปดินเนอร์กับครอบครัวท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกอีกด้วยนะคะก็เลยทำให้หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะหรือว่านี่จะเป็นการเปิดตัวหรือเปล่าหรืออย่างไรเพราะว่ารักนี้เนี่ยชัวร์เลยว่าพ่อแม่เนี่ยไฟเขียวแน่นอนนะจ๊ะ
นี
อย่างไรก็ตามถึงแม้จะอยู่แดนไกลนะคะก็ยังไม่วายกับคุณขาไม่ลดดีกรีความแซ่บลงมาแม้แต่น้อยเลยเสื้อแบบตัวเล็กตัวจิ๋วแบบสีเขียวกางเกงกางเกงกับตัวจิ๋วสีชมพูอย่างนี้น่ารักนะคะเดี๋ยวเราใส่อย่างนี้บ้าง
่ จ้า เป็นอะไร อ๋อ เป็นการรายงานแบบได้
เนาะนะคะเพราะว่านี่ก็ถือเป็นไอดอลอีกหนึ่งคนของเรานะคะในแต่ละวันนี่ก็คือโอ้โหเฉิดฉายมากเลยยังกระเดินอยู่บนรันเวย์แม่เอ้ยเราก็เลยนำภาพมาให้ดูค่ะคุณความหุ่นความผิวความหน้าความเนอร์ความ
ค่ะ
attitude ความ inner ของเธอมันปัวมันปะมันฟาดมันเฟอร์สุดๆนำมาฝากกันค่ะ
แต่สวยจริงๆ กดไลค์กดไฟไม่ไม่หยุดเลยอ่ะนี่ท่านี้ท่านี้
ทำแบบเธอ
<laughs> ดันผนังดันผนังนะคะอ่ะก็ต้องยอมใจทั้งหุ่นทั้งหน้านะคะสวยมากจริงๆนะคะ
<laughs> ได้ จริง จริงค่ะต้องให้
อ่ะ